สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มด
พี่ คำมอดพี่คำม่วน
อ่า
พี่
พี่
คำมอส
ช่องของพี่มดเนาะ
อ่า
พี่มด Official ใช่ไหม
ครับผมใช่ใช่
ถูกไหมเนี่ยผมพูดถูกไหมเนี่ย
ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official
โอ้นั่นไงป๋ามดป๋ามดต้องเรียกป๋ามด
ป๋ามด
ครับผมก็ วันนี้มีเพื่อนๆศิลปินมาเยี่ยมครับมาเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้ก็มีใครมามั่งเนี่ย ครับ น้องอะไรนะ
สวัสดีครับผมนนทนเยี่ยมครับ
อ๋อน้องเยี่ยมอยู่ตอนนี้เดินสายทั่วไปหรือว่าอยู่ประจำโอเคและน้อง
ครับทั่วไปครับ ครับคำพูนบุญไกรสอนครับ
ครับผมอันนี้จากมานานแล้วสวัสดีครับ คงจะเป็นรุ่นน้องผมหมดนะ
บุญสู้บัวผางครับ
ครับผมโอเค พี่
สวัสดีครับ ผมสุนทรพรเทวาครับมาเสนอเพลงกับบอสโจครับ
โอเค เทวาโอ้คำมอดเพื่อนเยอะจริงๆอันนี้แฟนคลับ FC ครับผมของ
มาด้วยกัน
คำมอดสวัสดีครับมาด้วยกันครับผมนี่ครับ มีมือ YouTube คนนี้อันนี้เฝ้าเลย อันนี้เฝ้าเลย
เนี่ย
คนนี้เฝ้าเลยเฝ้าเป็นกระบอกเสียงให้เลยเนี่ยแล้วสุดยอดจริงๆอันนี้
จะบอกเสียงดีมากเลยนะ
ยอดขึ้นเพราะกระบอกเสียงเขามีคอนเทนต์เขามี
ยอด
ลีลามีวาทะ
ไม่เขาพูดเป็นไง
มีลีลาวาทะอะไรหลายๆอย่างในตัวเขา
ยังไม่ย่องข่อยถ่อพะยมด
จริงๆเฝ้าผมก็นานๆจะมาสักครั้งอ่ะสวัสดีครับพี่ คำมอส
ครับ
คำม่วนนะ
คำม่วนคำม่วนเอาสักอย่างหนึ่งนะพี่
เอาอะไรก็ได้ เอาอะไรคำมอดเลยแต่ผม
คำมอดก็ได้ง่ายดีแต่ส่วนใหญ่คนก็ถนัดคำมอดนะเนาะ
คำมอดผมถนัดอ่ะ ใช่แต่ในทางการก็คือคำมอส
แต่ว่าไอ้ หน้าใช่ทางการที่ว่าบอสเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีผลงานออกมาเนี่ยเขาจะใส่คำม่วนเพชรบ้านแพงแต่ว่าอีกด้านหนึ่งน่ะก็เรียกปกติธรรมดาเพราะคนมันรู้จักตรงนี้แล้วใช่ไหมฮะ
คือคำมอส คำม่วนเนาะ คำมอด ฉายาเสียง เรียกเสียงอะไร เสียงสะดุดหู
เออ ก็เหมือนผมเรียกป๋ามดป๋ามดนี่แหละถ้าวันหนึ่งผมเรียกป๋าแมวเขาไม่มีใครรู้จักนะ
เรียกพี่มดดีกว่า เขาเรียกพี่มดมาอันนี้เราเรียกพี่มดมาตั้งนานแล้วเราก็เรียกพี่มดเหมือนเดิม
เออ ก็ใช่ ก็พี่มดไงพี่มด
โอเค ก็เนี่ยฮะเสียงเขาสะท้อน แก้วหูเลยเพราะเสียงเขาไม่ธรรมดาครับ
อ่า
คำมอดนี่คือเป็นเอกลักษณ์นะ
แล้วพี่อยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังวันนี้
ชนะ เพลงที่หน้าเวทีอ่ะ
เหรอ
เพลงนั้นอ่ะผมวิ่งไปดูเลยว่าใครร้องวะ
ขอบคุณแฟนเพลงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ก็ ลองหน่อยดิ
คาถามหานิยมเนี่ย
นั่นแหละ แล้วเข้าถึงกันแหละ แฟนคลับ FC ครับจะ พี่คำมอดจะร้องสดๆให้ฟัง เป็นเสียงสดไม่มีไมค์ช่วย คือว่าเป็นเสียงธรรมชาติของพี่คำมอดเลยโอเคครับผมพี่ครับ
อืม ครับ
มอดครับ
ร้องสดเหรอ
สดเลย
เหรอ
เอาหน่อย
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปลานี หลั่งไหล ผมขอฝากน้ำคำม่วนไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
เขาเรียกเสียงทอง มีเอกลักษณ์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือมีเสียงนี้เขาเรียกไม่จนตายอ่ะ
อ้าวได้รางวัล
โอเคครับขอบคุณคุณพี่มากครับผม
ขอบคุณครับคุณคำผาน
ครับผม
แหมรู้จักกันมาตั้งนานเนี่ยผมอยาก ครับ
เดี๋ยวไปอยู่กับผมนะแป๊บเดียวเนี่ยนั่นแหละ
ใช่ไหมเป็นยังไง
คนก่อนเนี่ยโอ้ยไปอยู่แค่2 เดือนนั่น
เป็นยังไงดังเลยทะลุฟ้าเลย
ขายทั้งรถทั้งบ้าน
<laughs>
โอ้เสียงดีเลย
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะอีกคนครับนี่อีกคนนึงฮะอยากจะฟังเสียงน้องอะไรนะ
นนท์ครับ
น้องนนท์หน่อยน้องเกริ่นให้พี่ฟังหน่อย
หลายครั้งที่ทำให้เสียใจ หลายเทื่อที่เฮ็ดให้ฮ้องไห้ หากว่าอ้าย บ่หลายใจ เจ้าคงบ่ไป มื้อนั้น
อ๋อสุดยอด
ผัวเก่าคนนี้อยากขอคืนความสัมพันธ์ เริ่มต้นใหม่นำกัน เพียงสอง เฮา
สุดยอด
เริ่มต้นใหม่กับเมียเก่า
หน้าเหมือนใครนะ
เพลงนี้ได้พี่ศักดิ์ภูเวียงนะครับ
เวียง
ร้องไกด์ให้ตอนแรก
เอ๊ะหน้าเหมือนใครนะหมอลำ เป็นสจเป็นสจแล้วเฉลิมพลหน้าเหมือนเฉลิมพล
เฉลิมพลบ่ครับ ทลอพี่บ้างเลย
หน่อยเอาเฉลิมพลหน่อยหน้าเหมือนจริง
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปัน เวลาไปหาสามวัยเอาสำเนียงครับ
โอเค เอาสักหน่อยไหม
เสียงนี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
เฉลิมพลไหลหาดตัวนี้
เพื่อเลือกเข้ามาทำงานรับราชการด้วยความจริงใจ ดูแลพี่น้องนั่นคือหน้าที่ผู้ใหญ่ แม่นยากสำใดก็ไป ว่าแต่เอิ้นใส่ได้ทุกเวลา
อ๋อสุดยอดนี่เนี่ยช่องใหญ่นะครับวันนี้ช่องใหญ่ ช่องใหญ่นะคนนี้ไม่ธรรมดา
ข่อยมีเพลงเป็นของเจ้าของไปเปิดเขามีเพลงเป็นของเจ้าของไปโลกบ่
ช่องใหญ่ ครับผม
บุญชูบัวผางครับบุญชูบัวผาง
เออ
บุญชูบัวผางครับบุญชูบัวผาง
บุญชูหน่อย
เออ
เอาหน่อยครับเอาหน่อยพี่
วันนี้มาเหยียบถึงถิ่นเลยสุดยอด
มาถิ่นผมนี่นี่
อ๋อถิ่นอันนี้ช่องนี้ฝากช่องหมามดด้วย
ฮะครับ
ฝากช่องหมามด
ฝากช่องป๋ามดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมครับผม โอเคเลยคนนี้ตัวจริงเสียงจริงผมดูแล้ว
แล้วก็ ฝากไอ้ติดตามผลงานของ
อ่า
น้องสุ
ครับผม
สายใยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
ครับผมขอบคุณมาก
นี่แหละ เจ้าของต้นฉบับ ตัวแฟนว่าจังไดหลายๆคนเอาไปลองดังทั่วบ้านทั่วเมืองนี่เอาไปทำมาหากินนี่เป็นของน้องสุสายใหญ่เด้
<chuckles> ครับ ครับ ขอบคุณมากเออ ใช่ครับ
นอกจากกอดน้องแน่นๆแล้วนี่ก็มีนี่แหละตัวแฟนว่าจังได
ครับ ครับผม
เนาะ
ช่วยขอความกรุณาแอดมินหรือว่า
อืม อืม
นี่สุดยอดเลยช่องเขาช่องของพี่ไม่ธรรมดานะผมดูแล้วเนื้อหาสาระสุดยอดจริงๆเลย
ฮะ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผมครับพี่
มันก็มีอันนั้นอันนี้ปนเนาะพ่อเนาะเออมีอันดีแน่บ่ดีแน่
อาๆอาค่ะใช่ๆ อา
ช่องดีๆที่ไม่มีสาระมันผู้ใดถอยมาอีกเนาะ
<laughs> อา
เอาถอยพ่อ
อาจารย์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 
เหมือนบุญบันดาลได้พบขาดสาวเขา
โอ้โฮ
อายุเจ้า40ปลายไฟยังเฮียงฮักสาวเฒ่าครับ
โอเค
ครับ
สุดยอดเลย
ครับ
นี่เขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์ของเสียงโอเคขอบคุณทุกคน อ่าครับมักสวยมักดี น้องดี บรรยากาศของคำมอดนะครับผม บรรยากาศทั่วไป น้องอุ๋งอิ๋งก็มาแล้ว ช่องยูทูบ โน่นครับมา โอเค ครับผม
นะ
อ่ะสวัสดี น้องรัก สวัสดีอ่ะใกล้จบคลิปแล้วก็ฝากช่องป๋ามดอยู่ยาวลำเพลินเชื่อคำมอดน้องรัก
ครับ ครับ ผมคำม่วนเพชรบ้านแพงหรือคำม่วนพรคุณเดชเพชรบ้านแพงนะครับก็ฝากช่องของ
ก็ ครับผม อ่า
ป๋ามด Official ด้วยนะครับ
ป๋ามดอยู่ยาว
ป๋ามดอยู่ยาว
ป๋ามดก็โอเคขึ้นแล้ว
ครับ
ครับผม
ยังไงก็
ก็โอเคก็ขอบคุณน้องมากก็
ผมขอบคุณครับ
วันสองวันจะมาถ่ายที
ครับ
ถ้าไม่ยอดไม่ขึ้นก็ต้องมาหาคำมอด
อื
<chuckles> สุดยอดเขาสุดยอดจริงๆ
ม
<chuckles> ยอดเราถ่ายขนาดถ่ายสุดสายใยยัง100 200 300 500
ครับ
นานๆจะได้พันแต่ถ่ายคำมอดนี่หลายพันอยู่ ก็ต้องสุดยอดเขามีอะไรแฟนคลับ FC รัก สายยาก็โอเคสายยาก็โอเคถ่ายก็โอเค
อืม
เขาดูบ่อยแล้วไงโอเคครับขอบคุณครับคำมอดครับสวัสดีครับขอบคุณครับโชคดีครับขอให้เปิด
ครับพี่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
YouTube ไวๆแล้วก็ ขอให้ทำคอนเทนต์ดีมีรายได้เสริมมีรายได้ของคำมอดแล้วกันนะ มอดนะคือมอดมาอยู่นี่ก็ถือว่ามาถูกที่ถูกทางแล้ว
ครับ
ก็แฟนคลับ FC รักแล้วก็เมตตานี่ถือสุดยอดทั้งสาวน้อยโอเคครับคำมอดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ